สวยงาม อันนี้เห็ดพิษนะคะ เห็ดพิษ เห็ดผึ้งยังไม่เห็นเลย ไปต่อ อันนี้เขาใกล้บ้านนะคะ ส่วนมากมันไม่ค่อยจะเจอเท่าไหร่นะ โอ้ย อันนี้เห็ดอะไรอะ น่าจะเป็นเห็ดผึ้งเลือดนะคะเนี่ยโอ้ดอกเบ้อเร่อเลย อเล็กซ่า นี่ เห็ดดิ Funghi อะไรไม่รู้ ไอ้จริงเห็ดผึ้งเลือด นี่ไง
È rosso.
เออ
Non è porcini,
ฮะ
vedi, non lo c'è la
No, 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 porcini.
E
Porcini rosso. <laughs> Penso, vedi? ไม่น่าจะกินได้ เดี๋ยวนะ วู้ดอกเบ้อเร่อเลย ดอกเบ้อเร่อเลย นั่นนะ
Non è buono.
นี่ เห็ด นั่นนะ ก้อนใหญ่มาก แต่ว่า
Ci sta chi?
เขาไม่กินกันนะคะ
Ci sta chi qualcosa poi scia.
เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้ไม่เอานะคะ ใหญ่มากเลยสวย เห็ดพิษนะคะนี่ แต่เห็นบางคนเขากินกันเนาะเขาไปต้มน้ำ แต่ที่นี่ไม่กินค่ะ ดอกเบ้อเร่อเลย พอโดนมันแล้วมันเป็นสีดำเลย ฮะ Che cos'è? Ah, aspetta. เจอแล้วเจออะไรเนี่ย Aspetta.
Deve essere buono, no? E facciamo papà.
เห็ดพิษ Bene, tagliare. Chiudini, eh?
No, un altro tipo mi pare.
Papà vedere. Si rompe. Tagliare sotto. Vedi? ลูกที่นู่นด้วย กูดก่อนนะ
Che sono fare i rucegli. Si chiama in napoletano, ma non mi ricordo in italiano come si chiama.
โอ้ อยู่ไม่รู้อะไรเลย
Il rucegli in napoletano.
Il rocer. Il rocer.
Fare sotto.
Come sotto? Sei sotto pianta.
Aspetta.
No, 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 l'ho fatto io. แตกหมด นี่ค่ะ แต่ว่า buono odore เละหมดแล้ว นี่ Un'altra lunghi. Va bene. Va bene. ผู้ชายเจอเห็ดลิ้นหมานะคะ เห็ดลิ้นหมานี่ เห็ดลิ้นหมา นี่ กินได้นะคะเนี้ย ชุบแป้ง ชุบแป้งทอดจะอร่อยกว่าทำอย่างอื่น เนี่ยค่ะ เห็ดลิ้นหมา ดู อันนี้กินได้ค่ะ แต่ส่วนมากคนอิตาลีเขาก็ไม่นิยมกินหรอกนี่ เห็ดลิ้นหมา มันจะลื่นๆหน่อย กินได้ค่ะ เห็ดลิ้นหมา เก็บค่ะ เก็บ ฝนมาแล้ว ลงเม็ด ยังไม่เจออะไรเลย แต่ว่าตอนนี้ ชายจะถ่ายนี้ให้ดูค่ะ อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้ นี่ ออกตามขอนไม้ ไม่ได้ใส่ถุง อุ้ย ไม่ได้ใส่ถุงมือค่ะ มันคือเห็ดอะไรไม่รู้ นี่ เห็ด อันนี้มีหนาม ดึงให้ดูนะคะ เห็ดอะไรไม่รู้ เต็มเลย มันขึ้นอยู่กับขอนไม้ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันเห็ดอะไรแต่มันเปื่อยหมดแล้ว นี่ค่ะ เห็ดอะไรไม่รู้ ขอนไม้ อันนี้อีกแล้วค่ะ นั่นน่ะ เห็ดด้วยนะ นี่เห็ดพิษ เห็ดพิษเนี่ยเห็ดพิษเห็ดพิษเต็มเลย
Oh.
ตอนนี้
Oh, non ti sai.
นี่ อันนี้น่าจะเห็ดเป็นเห็ด
È
หูหนูค่ะเพื่อนๆเฮ้ย
e di no.
ลองเก็บไปดูแต่ว่าไม่มีใครกินหรอก
Non
นี่ เหี่ยวหมดแล้ว
Che ne sai, ci farà.
มีหอยด้วย นี่ กำลังออกเต็มเลย
Eh sì, le marche vado, ma che fa camminata, si trovi, se mi trovo, ma attacco un tram, che c'è qua?
เนี่ยน่าจะเป็นเห็ดหูหนู เต็มเลย
Ma una posizione, ma viene una parte, va no, dove rimane cosa, non è più semplice là va.
อยู่ข้างล่าง
No,
นี่ค่ะ เห็ดหูหนู แต่ไม่มีคนกินผู้ชายว่าจะไม่เอาแล้วเนี่ยเก็บมางั้นแหละ นี่ค่ะ
Non mettere le mani, prenditi il coltello.
โอ้ยมันก็เหมือนเดิมเนี่ย
Quando la montagna è zecca che così.
Ho capito. อีดอก มืดแล้วฝนก็มา เดี๋ยว ดูนี่ก่อน
Togli le foglie e vedi.
No, sì, vedi. Mi anello, certo, vedi.
Io Gian Leo, io Gian Leo.
โอ้อยู่เจอแล้วอาพี อันนี้คือดอก แต่ว่า
I can. I can.
ดอกเล็ก You can. โอโดเลสอร่อย สั้นเนี่ย ฝนก็ลงเม็ด <laughs> มืดก็จะมืดแล้วค่ะ มาหลังเลิกงานนะคะเนี่ย ใส่ถุง ฝนตกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ผู้ชายเจอเห็ดอันนี้แล้ว หูหนู น่าจะใช่นะเห็ดหูหนู นี่ป่ะ เห็ดหูหนูแน่เลย นี่อีก ฝนลงเม็ด ฝนลงเม็ดแล้ว โทรศัพท์ก็มัวมัว ฝนลงเม็ด ลงเม็ด